พี่ครับผมอยากเป็นหมอทหารเนี่ยม สี่ต้องเรียนต่อสายไหนครับคำถามของน้องจีโน่เนี่ยดีมากครับ อันแรกเนี่ยน้องต้องต่อม สี่ สายวิทย์คณิตและน้องต้องสอบเข้าวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าซึ่งปกติน้องจะต้องสอบ ที แคส รอบสามนะครับหรือรอบรับตรงก็มีรอบที่สี่รอบ admission ด้วยนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเขาจะรับแค่ประมาณยี่สิบกว่าคนน้องเนี่ยจะเป็นนักเรียนทุนกองทัพบกน้องจะต้องใช้เวลาเรียนหกปีนะตอนปีสองเนี่ยน้องเนี่ยจะมีสถานะเป็นทหารกองประจำการนะครับน้องจะได้ที่พักฟรีนะครับก็ได้พวกเครื่องนอนเครื่องแต่งกายเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนแล้วก็สิทธิ์รักษาพยาบาลฟรีด้วยครับแล้วพอเรียนจบหกปีแล้วเนี่ยน้องจะได้ยศร้อยตรีครับแล้วก็จะได้ทำงานในโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับแล้วถ้าน้องเป็นคนเรียนดีนะครับน้องอาจจะได้ทุนศึกษาต่อของกองทัพบกเพิ่มนะครับและสุดท้ายพี่ขอให้น้องเนี่ยสอบเข้าแพทย์ทหารได้สำเร็จนะครับ